เอาละครับก็สวัสดีวัยรุ่น HS ทุกคนเลยนะครับวันนี้เราเปิดคลิปแม่งโคตรตึงวันนี้แบบขอเปิดคลิปแบบตึงๆสักวันหนึ่งนะครับดูแต่ละคนแต่งตัวดีคนครับมีแต่คนตึงๆอ่ะทุกคนดูดิดูดิมีแบบตาดำด้วยนะทุกคนนะวันนี้แบบเปิดคลิปอย่างตึงอ่ะทุกคนดูดิโอเคครับหลังจากที่ EP ที่แล้วนะครับเราก็ได้แบบหมุนสปินไปนะครับทุกคนครับ EP เนี่ยเราก็แบบว่าจะมาแบบรีไซเคิลนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูของในรีไซเคิลกันดีกว่าว่าแบบมีอะไรมาบ้างนะครับไปดูกันครับตอนเนี้ยนะครับมีเขาเรียกว่าอะไรวะกิจกรรมของแบบรีไซเคิลนะครับผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่ามันก็คือกิจกรรมของรีไซเคิลนั่นแหละนะครับปีกใหญ่กว่าชีวิตจริงนะฮะทุกคนครับคือผมยังไม่ปิดเลยนะแต่ไอปีกธรรมดาเนี่ยคือผมได้แล้วนะครับแต่แบบรักผมยังไม่ปิดโอเคแล้วก็มีแหวนสลักนะครับที่ยังไม่ได้ปีกผู้อาศัยในพีระมิดอันนี้ผมก็ยังไม่ได้นะครับทุกคนครับแล้วก็ปีกผู้มองเห็นทุกสิ่งนะครับน่าจะเห็นเยอะครับทุกคนครับเพราะว่ามีทั้ง3ตานะครับถ้ารวมของเราก็ประมาณ6 7 8 ตานะครับทุกคนครับไม่รู้เพื่ออะไรนะผมเพื่ออะไรไม่รู้แล้วก็หน้ากากไม้ผมก็ยังไม่ได้นะครับทุกคนครับหน้ากากพระจันทร์ลึกลับนะครับเป็นของวาเลนไทน์นะครับทุกคนครับนะครับอันนี้ก็เพิ่งมาวันนี้เหมือนกันนะครับทุกคนครับแล้วก็จะมีหัวเอเลี่ยนนะครับที่ผมยังไม่ได้นะครับแล้วก็หน้ากากขึ้นจอนานเกินนะครับเป็นหน้าจอทีวีนะครับทุกคนครับแล้วก็หน้ากากคานิวันแห่งความรักนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เพิ่งมาวันนี้เลยสดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วก็จะมีชุดของโรมิโอด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นโบติดผมอลังการแล้วก็จะมีโบติดผมข้างๆนะครับอันนี้จะเป็นของวันวาเลนไทน์นะครับทุกคนครับแล้วก็ร่อนผมร่อนไปตามลมนะครับแล้วก็3ดาวแล้วก็จะมีที่เรายังไม่ได้คือไหนนะทรงผมโรมิโอนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เนาะแล้วก็จะมีกางเกงขาสั้นติดระบายนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะครับ2ดาวน่าจะมีอยู่ในขวดชั่วนิรันดร์นะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้นะครับมีอะไรอีกอ่ะก็ประมาณนี้ผมยังไม่ได้นะครับทุกคนครับโอเคแล้วเราไปสุ่ม1ดาวกันนะครับว่าเราจะได้อะไรมาบ้างครับไปครับ เข็มปี มาหน่อยมา โอ้โห ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อยมา โอ้โหอย่างเกลือ เฮ้ยเกลือ เฮ้ย เกลือเกินนะ เกินไปละนายกับเราจะเกินไปละ โหทุกคน คือไม่มี5ดาวหลุดมาสักอันเลยอะ เฮ้ย คือจะไม่มี5ดาวหลุดมาจริงอะ เฮ้ย5ดาวหลุดมาหน่อยก็ได้5ดาว หลุดมาให้แบบสักชิ้นก็ยังดี ขอสักชิ้นหนึ่งก็ยังดี ปั๊บ โอ้โห โคตรเค็มฮะทุกคนครับ เค็มไม่ไหว โอเค1ดาวเราก็มีประมาณนี้นะฮะโอ้โหเกลือมากเดี๋ยวขอขายของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคต่อไป2ดาวไป3ดาวนะครับเรามาดูกันนะครับไปครับ โอเคทรงผมโรมิโอเรามาแล้วนะครับทุกคนครับ ไป ฟึบ เค็มปีเลยฮะทุกคนครับ เงียบมาก โอ้โหทุกคนคือมันเงียบเกินไปละ ขาสั้นติดระบายเรามาแล้วนะครับทุกคนครับ ทำไมมันเงียบแบบแปลกๆคือ5ดาวคือจะไม่มาเลยถูกเปล่า โอ้โหทุกคนครับคือ5ดาวแบบไม่มาเลยอะ แบบเกิน มา โอ้โหไม่มาเลยว่ะ โอเคนะครับต่อไปน่าจะ3ดาวไป4ดาวนะครับทุกคนครับมาอันน่าจะลุ้นสุดละฟึบ เฮ้ย คนเกิน มา ฟึบ โอ้โหโบติดผมอลังการเรามาว่ะ แต่ผมก็รู้สึกว่าผมเกลืออยู่ดีอะทุกคนเอาจริง โอ้ยมันเค็มปีเลยว่ะ เฮ้ย5ดาวผมมาไงวะเนี่ยโอเคขออนุญาตขายแป๊บหลุดมาตอนไหนวะผมไม่ได้ดูจริงๆนะฮะ มา5ดาวมา โอ้โหแบบรักเรามาว่ะแต่คือผมได้ไปแล้วไงประเด็นอะ ฟึบ โอเคโบติดผมมั่งคั่งเรามานะทุกคนครับมาเฮ้ยต่อไปนะขออนุญาตเอาตรงนี้ออกก่อนละกันนะต่อไป4ดาวไป5ดาวนะครับเรามาลุ้นกันว่าจะมีแบบแจ้งเตือนขึ้นมาไหมโอ้โหไม่มาว่ะ มันช่างแบบแสบจริงๆโอ้โหไม่มาว่ะทุกคน ไม่มาไม่มาไม่มามาไหมไม่มาว่ะ เฮ้ยเกินมาปะเฮ้ย เฮ้ย มาปะ เฮ้ย โอ้โห หน้ากากพระจันทร์เรามาอีกแล้วครับทุกคนครับ ไม่รู้ว่าพระจันทร์หรือพระอาทิตย์ครับตอนนี้หน้ามืดตามัวไปหมดมาเฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยเนี่ยพระจันทร์ของจริงเมื่อกี้พระอาทิตย์ โอเค เอาว่ะ โอ้โหได้มาชิ้นเดียวก็ชื่นใจแล้วฮะทุกคนครับ แบบเกลือรัวๆเลยครับคลิปนี้โคตรเกลือเกลือแบบไม่ไหวเกลือแบบไม่ไหวจริงนะครับตอนนี้ก็มีกิจกรรมนะครับคือกิจกรรมของรีไซเคิลนะครับตอนนี้ผมทำโอ้โห เหลืออีกแค่เวลเดียวเหลืออีกแค่ไม่กี่ point เองครับทุกคนครับผมก็จะได้คะแนน300 point แล้วก็จะได้เป็นกล่องทองนะครับทุกคนครับเป็น2กล่องนะครับเดี๋ยวผมขอรับของแป๊บนึงเนาะ เอาละครับรีไซเคิลผมก็มีประมาณนี้แหละฮะทุกคนครับไม่รู้ว่าเกลือหรือเปล่านะแต่ก็ได้อยู่แหละฮะทุกคนครับโอเคเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมนะฮะตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวนะเมื่อกี้คือเป็นชุดดำทำไมแบบต่างคนต่างแบบมีสีสันเนี่ย